みんなみんなみんな叶えてく。
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ สบายดีทุกคนไหมฮะ ผมรู้สึก สดใสเหลือเกินให้ตายเถอะวัยรุ่น เฮ้ย หลับอยู่ดีๆเนี่ยความ ความตรงต่อเวลาของคุณพ่อคุณแม่ครับผมผมนอนอยู่ว่าปู่ผมมาจัดรายการ ถามว่าสภาพผมพร้อมไหมที่จะจัดรายการเนี่ย ตายเถอะ เหตุผลเดียวเลยที่เป็นแบบนี้ อีซึงบีล้วนๆเลย จะมีใครสักคนไหมที่ดูซีรีส์ตอนละหนึ่งชั่วโมงจบภายในยี่สิบ ตอนในวันเดียว ไม่มีใครทำได้หรอกจริงๆ กูนี่แหละคนเดียวเลย <laughs> โอ้คุณอาจจะเป็นพันธุ์เดียวกันแต่สุดท้ายมันก็ตกมาตายอยู่ในสภาพนี้แหละให้ตายเถอะ เออ อืม นี่ผมนี่แม่ง โคตรง่วงเลย แต่ไม่เป็นไรผมคิดถึงทุกคนไง ผมก็เลยตื่นขึ้นมา นี่ไม่มีการคีปลุกแต่อย่างใดนะเนี่ย เออ แฟชั่นเดียวกับณเดชน์เลยเนี่ยเพื่อนกันไงเอ้ยไม่ใช่พี่น้องกัน แฟชั่นเดียวกันใสๆเก๋ๆบอกโต อืม <laughs> โอ้ยคุณได้ปวดตาชิบหายเลยวะเคยไหมเพิ่งตื่นขึ้นมาแล้วเจอคอมพิวเตอร์เนี่ยมันจะทำให้รังสีกัมมันต้าไวโอล่าบิซิเนตบิกกี้ลัลล่าโอโอเล่อร่อยดีนะ นั่นแหละมันทำปฏิกิริยากับสายตาเราอะไรอย่างเงี้ยอืม <laughs> วันนี้ถ้าเกิดว่าใครหาว่าผมพูดไม่รู้เรื่องเนี่ย ก็แสดงว่าผมพูดไม่รู้เรื่อง มันมีเหตุผลเดียวแหละไม่ต้องมีเหตุผลอื่น เออช่างมันเถอะเปลี่ยนเรื่องแล้วกันเนาะ เออ แล้วตุ๊กตาบ้านี่มันมาอยู่กับผมได้ยังไงเนี่ยออกไป เฮ้ย ไม่ได้เราต้องเป็น performance เราจะมาทำท่า ง่วงไม่ได้เราต้อง เติบใหญ่เป็นคนที่แข็งแรงของสังคม ฮัลโหลสวัสดีครับท่านผู้ฟังโฮเย่เบบ เอาเถอะมันก็ยังไม่เหมือนเดิมอยู่ดีอะ อะไรของมึงเนี่ยคิว
ตีกลองตีกลอง
ตีกลองเหรอเออว่ากูมีคนมาช่วยตีกลองได้ก็ดี
ทำไมอ่ะ เพิ่งตื่น
แต่แต่มึงเข้ามาเร็วไปไหมเนี่ยตีรายการรายการมันห้าทุ่ม
ไม่รู้ ไม่รู้ขี้เกียจขี้เกียจเปิดแอร์แค่นั้นแหละ
ฮะ
ขี้เกียจเปิดแอร์ในห้อง
เออดีดีดี เอาตุ๊กตาตัวนี้ยัดเข้าไปเหมือนเดิมให้หน่อยเนี่ย แล้วก็เอาอียอมาอยู่ตรงกลางจัดระเบียบให้มันงดงามโอ้ยมึงก็จัดให้มันดีๆให้มันแน่นๆแบบให้มันสวยงามเข้าใจไหม เฮ้ย พี่คิมมีหน้ามาด้วยมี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 แต่ว่าเดี๋ยวจะไปตัดผมละเดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้ พรุ่งนี้จะได้ไปสยามไหมวะถ้าพรุ่งนี้ได้ไปสยามอย่าไปตัดผม เนี่ยเซ กลับมาหัวเหม่งเหมือนเดิมดีกว่าวะแล้วก็ประคองไปเรื่อยๆจนถึงสิบสี่ละคนเรา keep character เว้ยคนเราจะ skinhead ยังไงมันก็ต้อง skinhead อย่างนั้นเข้าใจไหมอย่ามาเปลี่ยน character ของตัวเองใช่ปะ อืม ถูกต้อง แต่จริงๆแล้วเนี่ยแต่จริงๆแล้วเนี่ยถ้าผมไว้อีกหน่อยเนี่ยผมจะเท่มากเลยนะ แต่มันจะเท่ในสไตล์ที่แบบว่ามันจะดูโตไปนิดนึงซึ่งหลายๆคนอาจจะสงสัยว่าเอ้ย นี่มึงเป็นเด็กนักเรียนจริงเปล่าวะซ่าอะไรเงี้ย ผมว่าลังเลกับชีวิตอยู่นะครับผม เอายังไงเอายังไงจะให้ไปตัดหรือว่าจะให้ไว้ก่อน เออ จะให้ตัดหรือจะให้ไว้ก่อนคุณสามารถบอกผมได้ไม่ว่าซ้ายหรือขวา จัดมาให้ทีอืม ตัดใช่ไหมบางคนแม่งบอกตัดบางคนแม่งบอกไว้เว้ยแล้วผมก็ทำไม่ทำใจไม่ถูกเอางี้กันเดี๋ยวผมจะแบ่งครึ่งหัวครึ่งหนึ่งตัดอีกครึ่งหนึ่งไว้แล้วมาเปรียบเทียบกันว่าข้างไหนมันดีกว่าแล้วค่อยไปตัดอีกข้างหนึ่งดีไหม เออ ดีใช่ไหม เออแล้วใช้ชีวิตอยู่ยังไงล่ะช่วงนั้นน่ะไอชิบหาย
แล้วถ้าไม่ทำจริงๆนะ
มันก็ใช้ชีวิตอยู่ไม่ได้สิบ้าเหรอ เออ จะบ้าหรืออะไรนั่นนะครับผม
พี่คิมขาใครโผล่อะ
ฮะ
ขาใครโผล่อะ
ขาใครโผล่ ขาควายครับ เออ เออทำไมล่ะ อืม อย่ามายุ่งกับผมผมช่วงตื่นนอนผมเป็นนักเลงมาก ถึงผมจะแบบว่าทำท่าจะสดใสแต่หน้าตาผมดูไม่สดใส ให้ตายเถอะ เออ เครียดมากเลยอืม
ถึงผมจะเป็นนักเลงแต่ผมก็เป็นนักเลงนะครับ
อ้าวมันต่างกันยังไงครับคุณคิวครับ
อืม ไม่รู้ครับ
น่าจะมีจอยอีกจอยนะรีมินิ่งแม่ง มันเล่นได้สองคนเลยนี่จออะ
ใช่
เออ
ผมเล่นคีย์บอร์ดได้คุณเล่น จอยก็ได้
จริงปะ
จริง แต่ถามว่า
มัน
จะเอาตัวลงเหรอ
หืม
เอามาเล่นเครื่องนี้เหรอ
ไม่ช่างมันเถอะปล่อยให้มันผ่านไป กูเล่นกูก็สู้มึงไม่ได้หรอกมึงเล่นฟีฟ่าตลอดเวลาเลยกูไม่ได้เล่นหาเหววิมานอะไรเลยมึง
ไปตามไปฟีฟ่ามา
ไอ
วันนั้นมันท้า
ไอฟีฟ่ามันไอฟีฟ่าไอแบงค์มันน่าจะเก่งกว่าไอฟีฟ่าอีกแล้วคิดว่าไอฟ้ามันขี้โม้
วันนั้นมันท้าผม วันนั้นมันท้าผม
ฮะ
วันนั้นมันท้าผม
ท้าว่า
พี่คิวเล่นเกมเปล่าพี่คิวฟีฟ่าเปล่าพี่
อืม อืม
เนี่ยก็แค่นี้แหละมันก็ท้าแค่นี้ ยากตรงไหนวะ
กูก็ตั้งใจฟังตั้งนานเย็ดเป็ด นึกว่าจะมีอะไรที่มากกว่านี้ไม่มีการแข่งขันให้เกิดแพ้ชนะอะไรอย่างนี้
อ๋อ ถ้าพี่ชนะใช่ป่ะ พี่ก็ชนะไปดิ แล้วผมแพ้ผมก็แพ้ มันยากตรงไหนวะก็แพ้ชนะมันก็ปกติวะ ทำไมแพ้ต้องฆ่าตัวตายเหรอ บ้า เสียงลั่นเนี่ยลองดูเลย
เจ้าจงนอนซะเถอะ ข้าว่านะ ข้าไม่ได้งงหรอกแต่เจ้าจะพูดไม่รู้เรื่องเองเดอะคิวเด้อ เออ พระเอกพระเอกใช่ ช่วงนี้บ้าบ้าเกาหลีละเดี๋ยวจ้องดูแล้วเรื่องต่อไปจะดูอะไร ยังไงเราก็จะรักอีซึงวีตลอดไปเรื่องต่อไปที่อีซึงวีแสดงกูจะไปตามดูให้หมด
อีซุงมีคือ
เมียกู
และเจนนิเฟอร์อะ
เจนนิเฟอร์ใครอ่ะ
วันนั้นที่ดูนะ
เฟอร์วงเฟอร์อะไรไม่ใช่เมียกู ออกไป เจสสิก้าอ๋อเจสสิก้า
เออไม่ใช่เจนนิเฟอร์นี่หว่า
เจสสิก้าน่ะเมียน้อยคนนี้เป็นเมียหลวง เป็นคนเจ้าชู้
นี่มันแม่มดน้อยเหรอ
แม่มันน้อยโดเรมี คนญี่ปุ่นคนนั้นล่ะ ไม่ว่าเขาจะเป็นเมียใครเอ้ยไม่ใช่ว่าว่าผมจะมีเมียเป็นใครแต่อย่างน้อยๆ background มือถือก็ยังเป็นเขาอยู่นะฮะ
ใครวะ
<laughs> จะจะเปลี่ยนแล้วเนี่ยแม่งไปทำงานไปแบบว่าผู้ใหญ่คุยงงคุยงานเปิดสไลด์โทรศัพท์เปิดไลน์เขาขอไลน์ connect ติดงานติดต่องานเปิดมาเจ๊คนนี้โผล่มาตลอดเวลา เขาทำให้ผมกลายเป็นดูคนหื่นกามคิดว่าเอานางเอกหนังโป๊ขึ้นมาให้ตายเถอะ
เขาเป็นนางเอกหนังโป๊เหรอ
เขาเป็นนางเอกไม่ใช่หนังโป๊เขาเป็นไอดอลเขาเป็นไอดอลญี่ปุ่นเขาเป็นวงดนตรีที่วงผู้หญิงที่ดังที่สุดในญี่ปุ่นชื่อ
หน้าเหมือนไอ้นี่เลยอ่ะ
ชื่อวงอาก้าสิบแปด
หน้าเหมือนไอ้นี่เลยอ่ะ หน้าเหมือนไอ้แสดงอะไรนะ
กูมั่วไหมวะเนี่ย
แสดงไอ้
มีความรู้สึกเหมือนมั่ว
อะไรวะไอ้ไอ้คอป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  อะไรวะ
อีซึงบีอายุสิบห้าเองคิวดูดิผมลิขิตกูเนื้อคู่กูอายุห่างกูเกือบสิบปีเลยนะเนี่ย
สิบปี สิบยี่สิบ
เกือบสิบเกือบสิบ
โอ้ยสิบปีเด็ก
พูดใหม่สิ
ๆเกือบสิบ
เออเกือบเกือบห้าปีกันวันนั้นน่ะ
เกือบสิบห้าปี
เออ <laughs>
เกือบสิบห้าปี สรุปเกือบสิบหรือห้าปี
ฮะ ห้าเกือบห้าปีเกือบห้าปี
เกือบสิบ
ผมอายุสิบแปดนะ
เกือบสิบห้าปี
เกือบสิบห้าปีทุยมันเยอะเกินไปไหมไอ้บ้า
ไม่ เกือบสิบ
ฮะ
ห้าปี ก็ถามไงว่าเกือบสิบหรือห้าปี
เกือบสิบหรือห้าปีเกือบห้าปี กุ้มใจจริงๆรักผู้หญิงหญิงก็ไม่สน
เรา
เรามันคนละจนละมาหน้ามน
มันคนจน มันหน้ามน
ละไม่มอง
และไม่มอง
เราคนจนนี่มีที่มีเล่นพี่โหลดเกม Worm สาม ดี มาโหลดเสียตังค์นะจ๊ะถูกต้องกฎหมายทุกอย่าง เป็นเกมหนอนยิงกัน